วันนี้นะคะ ช่างแต่งหน้านี่คือระดับตัวท็อปของประเทศเลยนะคะ คิวทองสุดๆค่ะ
อืม
ขอต้อนรับพี่ป้อมวินิจค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีเป็นทางการ
ก็เพิ่งเจอกันบอก
เมื่อวานนี้หยดหยก
เออ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าชีวิตนี้จะได้มาออกรายการสามแซ่บแล้วที่
เอ
นี่ไง
สำคัญคือ
อ
ผ่านอุโมงค์ที่แบบว่าใครมาก็จะต้องลอดอุโมงค์นี้
นางเรียกว่าอุโมงค์ว่ะ
เออ
ดิฉันกับแม่ป้อมเนี่ยก็คือแทบจะเท่ากับอายุในวงการนะถ่ายหนังสือเล่มแรกๆก็คือเจอแม่ป้อมแล้วจำได้ว่าเจอกันงานแรกอะไรจำได้ปะ
อ่าว่ามาฉันจำ
เออ
จำได้ปะจำได้ปะ
ได้ จำได้
ถ่ายที่ดรีมเวิลด์
อ่ะ
อ่า
เป๊ะเละปุ๊เจอนางครั้งแรกใช่ป่ะคุณแม่
อ่า
อืม
ค่ะ
เราไม่ได้แต่ง earth tone ปลอดภัยเลยนะ
เออ
สีเขียวเหลือบฟ้าใส่เลยสิ่งที่เราเห็นในหน้านางคือเหมือนตุ๊กตา
เออ
แล้ว จำได้ว่าตอนนั้นน่ะลงครีมบำรุงใส่นางปุ๊บ
อืม
แต่งหน้าคือแทบแบบลงรองพื้นแล้วก็ลงแป้งนิดหน่อยปุ๊บหน้านางคือจากดรีมเวิลด์คือหน้านางพุ่งมาเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยอะ
โอ้เหรอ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 
จริงๆคือแบบเลิศมากตอนนั้นน่ะ
อ่า อ่าแล้วหลังจากนั้นก็แต่งกันมาโดยตลอด
แต่เชื่อไหมว่าก่อนที่แม่ป้อมจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยนะเป็นช่างแต่งหน้าคิวทองนะคุณแม่เนี่ยเคยเป็นวิศวกรมาก่อน
เดี๋ยววิศวกรอะไร
วิศวกรอะไรอ่ะ
โครงสร้างผ้าคุณแม่
ก็คือเรื่องของ textile เรื่องของอะไรอย่าง
ศิลปะ บวกกันใช่
อ๋อเห
เงี้ย
ต้องเป็น
รอ
ใช่ใช่
โครงสร้างโครงสร้างสิเพราะว่าไม่งั้นน่ะอ่ะผ้าไหนอยากให้ปลิวใช่ไหมคุณแม่
อ่า
อ๋อเข้าใจ
ผ้าไหนอยากให้มันแบบว่ามีโครงแล้ว
ทิ้งทิ้ง
เออมันต้องเป็นวิศวะกำหนด
เรากำหนดรูปทรงของเสื้อผ้าได้พร้อมกับดีไซน์พวกลายต่างๆลง
อ่า
ใช
ไปด้วยเลย
่
แล้วยังไงยังไงมาพลิกผันยังไงอะจากเป็นแบบวิศวกร็โครงสร้างผ้าเนี่ยแล้วมาแต่งหน้าเนี่ย
เก๋ไหมล่ะ ก ก็มันคิดว่าจุดอิ่มตัวพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราเห็นแบบเวลาเราแต่งหน้าให้กับคน
อืมอืม
อืม
แล้วเราเห็นเขามีความสุขที่เวลาเราแต่งแล้วก็ feedback ดีมีคนชมเราเราก็เริ่มแบบเอ๊ะหรืออันนี้มันจะเป็นแบบพรสวรรค์ของเราอีกแบบหนึ่งก่อนหน้านั้นเราไม่เคยอ่านพวก
อ่าอ่า
magazine ไทยหรือว่าอะไรที่แบบว่าข้างในเปิดมาแล้วมีชื่อของ
อืม
makeup artist เลยเปิดเข้าไปข้างในปุ๊บมีสิบช่างแต่งหน้า ของเมืองไทยอยู่
อ๋อ
อืมอืม
แล้วเราก็เปิดดูแล้วก็เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
อืม
มันมีความรู้สึกว่าคนเป็นช่างแต่งหน้าเนี่ย
อืม
น่ายกย่อง
เออ
แล้วก็ มันเป็นงานศิลปะชั้นสูงอย่างหนึ่งที่มันทำบนหน้า ตั้งแต่วันนั้นมาเราพูดกับตัวเองเลยว่าฉันจะต้องเป็นช่างแต่งหน้าที่มีชื่อขึ้นในหนังสือ magazine ให้ได้
แล้วเราเริ่มที่จะเข้ามาสู่วงการเนี่ยแต่งหน้าดาราครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่และเป็นใคร
อือหือ แต่งพี่ตัวสรัญยู
อ๋อเหร
อ๋อเห
ใช่
อ
รอ
ตอนนั้นน่ะ
อุ้ย
ค่าตัวแม่ค่าตัว
ห้าร้อยบาท
อืม
โอ้โห
หน้าและผมผู้ชาย
อืม
วันแรกเนี่ยคือ เพื่อนแต่งไปยี่สิบหน้าแล้วเราเพิ่งได้สองหน้า
โถยดู
แต่งหน้าช้าพอกลับไปบ้านปุ๊บ
อืม
เราเนี่ยใช้ไม่ได้เลยเราต้องแบบเปลี่ยนแปลงแล้วก็พยายามมากกว่านี้
อืม ค่ะ
ภายในสิบเอ็ดเดือนคือ ไอ้พวกโบชัวต่างๆทุกอย่างที่อยู่ในบริษัทคือเป็นต้องเป็นเราแต่งหมด
อืม
นี
ภายในสิบ่เอ็ดเดือน
เอ
เออ
อถามจริงอันนี้คืออยากรู้ส่วนตัวเลยในวันนั้นน่ะแล้วมาเป็นวันเนี้ยวันเนี้ยป้อมวินิจน่ะถ้าบอกหนึ่งในสามอ่ะต้องมีอ่ะช่างแต่งหน้าคือที่สุดของประเทศไทยพี่ป้อมรู้สึกไงอ่ะ
ก็รู้สึกอมยิ้มแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างคือที่ผ่านมาชีวิตอะโอ้โหคุณแม่ยิ่งกว่ามรสุมชีวิตยิ่งกว่าโอชินอีกนะ
เนาะมันผ่านมาหลายอย่างเนาะ
ลำบากมาทุกช่องทางคือความทรงจำในวัยเด็กเนี่ย
เออ
ไม่ค่อยจะโอเคเลย
เออ
แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเอยภาคภูมิใจแล้วก็ขอบคุณกับความลำบากที่ที่เราผ่านมาได้จนถึง
เออ
จุดนี้มันทำให้เราเป็นคนเก่งแล้วก็ณตอนนี้คือไม่ว่าเราจะเจออะไรเนี่ย คิดว่าเราผ่านไปได้ทุกอย่างเรื่องทุกอย่างได้อย่างสบาย
เรียกได้ว่าในเมืองไทยนะคะซุปตาในเมืองไทยนี่ต้องผ่านมือพี่ป้อมวินิจทั้งนั้นมีผลงานเยอะมาก
ผลงาน
ลูกดิวน้องลูกดิว
อันนี้เร็วๆนี้เลยลูกดิว
เร็วๆนี้ก็จริงๆแล้วเมคอัพเนี่ยเวลาเราแต่งน่ะสวยโดยที่แบบ
ดีล
ไม่ใช่ว่าเราใส่ฝีมือจนแบบมันไม่เห็นความสวยที่แท้จริงมันต้องมีอะไรที่มันเอามาประกอบกันแล้วลงตัว
อ่าอ่าอ่า อ่
อืม
นั่นเองอันนี้ก็เจ้าสาว
า น้องโยเกิร์ต
เออ
น้องโยเกิร์ต
อ่
เออแต่วันนั้นโยเกิร์ตสวย
สวยใส
า
จริง
ใช่ไหมเขาคมอยู่แล้วอะ
ถูกต้องเราก็อาจจะต้องมีการแบบลดในสิ่งที่เขามีเพื่อให้มันลงตัวแล้วก็ดูกลมกล่อม
อืม
อ๋อ
นั่นเอง
อืม
เบลล่า
น้องเบลล่า นี่
อันนี้ก็สวยตอนนี้แบบว่าสวยแบบมีออร่าเลย
สวยใสๆ เออ
ทุกวันนี้นะคะพี่ป้อมเดินทางมาถึงในจุดที่ตัวเองฝันไว้และนอกเหนือจากนี้ยังได้ใช้ความรู้ความสามารถในการเป็นช่างแต่งหน้าของตัวเองเนี่ยมีแบรนด์ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่เป็น
อือหือ
Creative Director โอ้โหอะยังไงยังไง
ใช่ เป็นโอกาสที่ดีที่เราแบบได้มาเจอกันกับทางแป้งรัน โชว์เลยดีกว่าเนาะ
อันนี้อ้าว
เออ
ตอนเด็กๆเนี่ยเราเคยฝันไว้ว่า ตอนที่ยังเป็นช่างตัวเล็กๆอ่ะ
อืมอืม
ก่อนหน้านี้เราก็เห็นแบบเออแบรนด์ที่เป็นแบบ มีเมคอัพ ระดับโลกเป็น Creative Director
อืม ฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาวันเนี้ยเฮ้ยเราก็ได้แบบอยู่ในจุดนั้นด้วย
อืมอืมอืม
นี่ไง
ซึ่งเขาก็ ขอใช้คำว่าอนุญาตให้เราแบบร่วมพัฒนาสูตรต่างๆก็เลยได้มาเป็นแป้งตัวนี้ที่แบบ
อ๋อ
ค่อนข้างตอบโจทย์เลย
อื
เออแล้ว
นะครับ
ม
พิเศษยังไงอ่ะพี่จ๋า
แป้งตลับเนี้ยมันทำหน้าที่แทนผิวที่สองของเรา
เออ
เออ
ผิวจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาแป้งเนี่ยจะต้องสามารถแบบปกปิดได้
ฮะ ฮะ
ค่ะ
จะต้องปกปิดได้อย่างบางเบา หรือว่าจะปกปิดได้แบบปัญหาทุกอย่างคือหายหมดเลยแต่ยังดูเป็นผิวอยู่แล้วที่
เออ อ่
อืม
สำคัญคือหัวใจหลักๆของการทำแป้งที่ดีน่ะต้องคุมมัน
า
อ
เอือ
ม
กันแดด
เออ
เออ
และบำรุงผิว
อ่
นี
นะครับแล้วก็
่ไง
า
เวลาสมมุติว่าใครใช้เนี่ยจะต้องแบบสวยโดยเหมือนแบบ มีช่างแต่งหน้ามืออาชีพมารองพื้นให้เราคืออันนี้เราก็ต้องคิดไว้ให้ผู้ใช้ได้ใช้ได้ง่ายตัวนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ อ่ะเห็นพี่ป้อมพูดขนาดนี้แล้วเราอยากเห็นตอนที่มีการแบบเนาะลงแป้งอ่ะขอขอ
ลงให้ดูอย่างงี้
ก็
อนุญาตเชิญน้องนางแบบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาออกรายการนี้โดยที่แบบว่าให้เห็นถึงปัญหาเพราะว่าอย่างที่บอก
เออน้องมีปัญหาจริงๆกับผิวเนาะ
เออ
ถูกต้องอย่างนางแบบที่เลือกมาเป็น beauty blogger ใช่ไหมน้องเมย์
เออ อ๋อ
นางก็จะแบบว่าใช้เครื่องสำอางค่อนข้างเยอะ
เหรอ อ๋อแล้วเธอแพ้เหรอ
รีวิวมา
แต่
อืม
ออก
นี่หายแล้วนะเหลือแค่รอยเออ
เนาะ
มันก็ต้องมีตัวช่วยที่มันจะสามารถแบบแก้ปัญหา
อืมอืม
ฮะ
แก้ปัญหาไม่เท่าไหร่มันจะต้องเป็นแป้งที่สามารถแบบใช้ได้ทุกวันโดยที่ไม่ทำร้ายผิว
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย พี่ป้อมเลยแบบว่าคิดสูตรแป้งที่มันแบบค่อนข้างตอบโจทย์เพื่อที่ว่า
อืมอืมอืม
สาวไทยเนี่ยสามารถใช้แล้วแต่งหน้าสวยด้วยเราตั้งใจที่ให้แป้งตัวนี้เราบอกกับทางเราเลยว่าพี่ป้อมต้องการตัวเนื้อแป้งที่มีส่วนผสมที่บำรุงผิวมากที่สุดเขาก็ตอบโจทย์ได้นะครับใช้เพื่อปกปิดใช้เพื่อความสวยย
ค่ะ เออั
งเหมือนแบบว่าเรามี skincare เนี่ยแปะอยู่บนหน้าเราทั้งวัน
อ๋
เออ
ทำงานได้ตลอดยาวนานในช่วงนี้เราก็จะอธิบายไปด้วยนะฮะก็จริงๆแล้วการใช้แป้งนะครับมันจะใช้ได้แบบสาม
อ อ๋อ
step ก็คือใช้ได้บางเบา
อืม
ฮะ
ปกปิดปานกลางแล้วก็ปกปิดเฉพาะจุด
อืม
อืม
จะไม่เน้นการปกปิดที่สุดโดยทั้งใบหน้ามันก็จะแบบทำให้ดูหนาถูกต้องปะ
อ๋อ อ๋ออ่ะวิธีการนะวิธีการดูให้ดีนะ
อ่ะ ก็จะง่ายๆนะครับเราก็
เออ
แต้มไปก่อนบางๆให้ทั่วใบหน้า
นี่เราคือไม่ต้องแบบว่าใช้นงใช้น้ำอะไรเลยใช่ไหมพี่ป้อม
ก็ไม่ต้องเลยเพราะว่าไอตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันมีส่วนผสมของสารบำรุงผิวค่อนข้างแบบเยอะมากแล้วก็ในส่วนผสมของแป้งนะครับมีส่วนผสมของสารกันแดดนะครับ เอส พี เอฟ มากถึง สามสิบ บวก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 แป้งตัวนี้เป็นสารกันแดดที่สกัดจากธรรมชาติ
อืม เออนี่เห็นแล้วนะเนี่ยเนาะ
นะครับใน step แรกเนี่ยเราก็ปกปิดอย่างบางเบาทั้งใบหน้าก่อน
เออ เออแล้วไม่ต้อง
ก็ดูจางลง
เออแล้วก็ไม่ต้องทำแรงด้วยนะเออ
แค่บางๆเนี่ยแค่นี้ก็ปกปิดเลยนะครับการปกปิดเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการกระจายเม็ดสีเพื่อช่วยพรางเรื่องริ้วรอยตัวนี้นะครับทำให้แบบว่า
อืม
มันไม่ต้องหนา
เออ
ลองดูอันเนี้ย
อืม
เนี่ย
ลองดูหน้าสองฝั่ง
เออ
นะครับตัวนี้
เออ
จะเห็นได้เลยว่ามันเนียนนะครับ
อืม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 
อ่าเสร็จแล้วเราก็ลงประมาณนี้นะครับบางๆให้ทั่วใบหน้า ใช้วิธีกึ่งแทบกึ่งปาด
อืม
ทำไมชื่อรันอ่ะ
มาจากคำว่ากล้วยไม้แล้วก็ในเนื้อแป้งมันก็มีส่วนสารสกัดจากดอกกล้วยไม้ด้วยใช่มันแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาแต้มเฉพาะจุด
อ้าวเหรอ
จะใช้พู่กันก็ได้อันนี้เขาเรียกการบิวค่อยๆบิวเนื้อแป้งที่มันจะเพิ่มการปกปิดนะครับมันจะได้ไม่ต้องแบบอุ้ยหนาไปซะทั้งหน้าตัวนี้จริงๆแล้วมันมี ส่วนผสมของ astaxanthin นะครับตัว astaxanthin เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องอการยับยั้งเรื่องเม็ดสีนะครับตึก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  อ่ะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับโดยการใช้แป้งรัน Original Plus ตัวเดียวในการปกปิดทั้งใบหน้า
โอ้โห
ตัวนี้
อืม
นะครับปกติแล้วแป้งพับที่มันจะสามารถแบบปกปิดได้ประมาณนี้พอผ่านไปสักสองชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
ตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันจะดูดความชุ่มชื้นออกจากผิวหน้าเรา
อ่
แล้วมันก็จะ
อืม
า
ทำให้ผิวเราเนี่ยฝ่อแล้วก็ฟีบ
อ๋อ
อย่างบางทีแต่งใหม่ๆเราจะไม่เห็นริ้วรอยใช่ปะพอแต่งไปสักพักเนี่ยมันจะเริ่มแบบจับจีบละ
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าแป้งรันเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานั้นเกิดขึ้นเพราะว่าตัวนี้
ไม่ใช่
อ๋อ
มันจะช่วยคุมความมันได้ดีมากแล้วก็ที่สำคัญคือ
ค่ะ
ฉ่ำติดทนทั้งวันบอกเลยแป้งรัน Original Plus นะครับแค่ตบก็สวยวันนี้เรามีมาฝากนะครับไม่ต้องแย่งกัน
อ้าวมาค่ะมาค่ะเลือกเบอร์ให้พวกหนูด้วยค่ะ
เออมีกี่เบอร์นี้
โอ้ หนึ่งสองสามครับก็คือคิดมาแล้วก็คือให้แบบสาวๆได้เลือกง่ายเพราะว่าจริงๆแล้ว
เออ
อืม
เวลา
เออ
ไม่ต้องสาวๆหรอกตัวตัวเราเองเวลาไปเคาน์เตอร์เนี่ยโอ้โหบางทีแป้งอยู่เจ็ดสีก็คือเลือกประมาณครึ่งวันแต่อันเนี้ย
เอองง อืม
คิดมาแล้วสามสีนะครับแป้งรันแค่ตบก็สวยฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
อื
อ้าว
ม
ที่ไหนยังไงคะ
ใครสนใจนะครับก็ติดต่อเข้าไปเลยนะครับ
ค่ะ
add ไลน์ได้เลยนะครับ แอดรันคอสเมติกนะครับหรือ
อืม
search ใน Google ได้เลยคำว่าแป้งรันก็เจอเลย
อืมโอเค
อืม
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะคุณแม่ป้อมมากๆที่มาร่วมแซ่บกับเราในวันนี้ขอบคุณคุณน้องนางแบบด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องเมย์มากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ป้อมขอบคุณน้องนางแบบด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ให้โอกาส
ค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าวันนี้ค่ะ Closet ค่ะ Lala Love นะคะแล้วก็ Practic Boy ค่ะและเครื่องประดับ Sunshine ค่ะ
ค่ะวันนี้สามแซ่บก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าวันนี้
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
โพลีพลัสจัดให้